สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-ป๊อป ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงมิตรภาพน่ารักน่ารักนะคะ ของเด็กฝึกหัดนะคะ ที่เคยฝึกร่วมกันมา แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะ พวกเธอเนี่ยจะอยู่คนละค่ายกันนะคะ แล้วก็ได้แยกย้ายกันไปทำงานในวงของตัวเองนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าการเป็นเด็กฝึกหัดในค่ายของเกาหลีเนี่ยก็มีการฝึกซ้อมที่หนักพอสมควรนะคะ รวมทั้งการคัดออกนะคะ ที่เข้มข้นพอๆกันเลย แล้วก็ไม่ใช่เด็กฝึกหัดทุกคนนะคะ ที่จะได้เดบิวต์จนทำให้เด็กฝึกหัดหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็ได้ออกจากค่ายไปเพื่อที่จะตามหาความฝันในเส้นทางใหม่ของตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงมิตรภาพนะคะของอดีตเด็กฝึกหัดของทางค่าย เจ วาย พี Entertainment นั่นเองนะคะ ก็หลังจาก ITZY นะคะ สมาชิกทั้ง ห้า คนเนี่ยได้เดบิวต์ แล้วตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ากระแสวงของพวกเธอเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะคะ หลายคนเนี่ยก็อาจจะเคยเห็นเด็กฝึกหัดของ เจ วาย พี เนี่ยผ่านหน้าผ่านตามาบ้างแล้วนะคะ อย่างในรายการ Stray Kids เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นเด็กฝึกหลายๆคนของ เจ วาย พี เลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาพูดถึงมิตรภาพนะคะของวง ITZY แล้วก็มาชิโร่นั่นเอง ก็มาชิโร่นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเธอก็เป็นสมาชิกวง Kep1er นะคะ เป็นวงจากรายการ Survival อย่าง Girl Planet ไนน์ไนน์ไนน์ สำหรับมาชิโร่เนี่ยเธอก็เป็นเด็กฝึกหัดอยู่ที่ค่าย เจ วาย พี นะคะ แล้วก็ร่วมฝึกกับสมาชิกวง ITZY เลยมาอย่างยาวนานนะคะ ก่อนที่เธอเนี่ยจะตัดสินใจนะคะออกจากค่ายไป ซึ่งพวกเธอเนี่ยนะคะก็ถือว่ามีมิตรภาพที่ดีต่อกันมากๆเลย แล้วมาชิโร่เนี่ยก็เป็นเหมือนพี่ๆของวง ITZY อีกด้วยนะคะ แล้วก็มีครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนว่ารยูจินแล้วก็เยจีเนี่ยพวกเธอก็เคยออกมาพูดถึงมาชิโร่นะคะ ตั้งแต่มาชิโร่เนี่ยยังอยู่ในการแข่งขัน Girl Planet ไนน์ไนน์ไนน์ เลยนะคะ ก็มีการออกมาพูดถึงผ่าน V Live นั่นเอง โดยเยจีเนี่ยนะคะ เธอก็ได้พูดผ่านไลฟ์ในตอนนั้นนะคะว่าเธอเนี่ยเป็นกำลังใจให้มาชิโร่ออนนี่มาตลอดเลย เธอเชียร์มาชิโร่มาเสมอนะคะ เธอบอกว่ามาชิโร่เนี่ยทั้งสวยแล้วก็เก่งมาก ส่วนรยูจินเนี่ยนะคะ ก็ได้ออกมาพูดผ่านไลฟ์เหมือนกันนะคะ ในตอนนั้น เธอเนี่ยนะคะก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยได้ดูคลิปของมาชิโร่ใน YouTube แล้วเธอเนี่ยก็ support มาชิโร่มาเสมอนะคะ ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วล่าสุดเนี่ยนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่ามาชิโร่เนี่ยนะคะ เธอก็ได้เดบิวต์กับวง Kep1er นะคะ แล้วก็กำลังจะมีผลงานออกมาเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ยูนาเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นน้องเล็กแห่งวง ITZY เนี่ย ก็ได้มีการออกมาพูดถึงมาชิโร่ด้วยนะคะ ตัวยูนาเนี่ยนะคะ เธอก็ได้พูดถึงมาชิโร่ได้แบบว่าน่ารักมากๆเลยผ่านทาง V Live นะคะ โดยยูนาเนี่ยนะคะ เธอก็ได้บอกว่ามาชิโร่ออนนี่เนี่ยได้เดบิวต์แล้วยินดีด้วยมากๆเลยค่ะมาชิโร่ออนนี่รักนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยยูนานะคะก็ยังได้บอกอีกนะคะว่ามาชิโร่ออนนี่เนี่ยได้เดบิวต์แล้ว ตอนที่เจอกันช่วงโปรโมทโลโก้เนี่ยพี่เขาทำแหวนให้พวกเราด้วยลูกปัด ขนาดช่วงที่โปรโมทหนักมาก แต่พี่เขาก็ยังทำแหวนให้พวกเรา ฉันเกือบร้องไห้เลยนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ยูนาเนี่ยนะคะได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะ ซึ่งก็เธอเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่ามีปฏิกิริยาที่แบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ขณะที่พูดถึงมาชิโร่นะคะ ก็ถือว่ามาชิโร่กับสมาชิกวง ITZY เนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมากๆเลย พวกเธอเนี่ยนะคะก็มีการพูดถึงกันอยู่ตลอด แล้วก็มีการ support กันอย่างเสมอมานะคะแล้วมาชิโร่เนี่ยก็น่าจะเป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆของสมาชิกวง ITZY ในตอนที่เป็นเด็กฝึกหัดแน่ๆนะคะ ขณะที่วง ITZY เนี่ยนะคะเดบิวต์แล้วเนี่ยเธอก็ยังคอย support นะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่มาชิโร่เนี่ยได้เดบิวต์แล้วนะคะวง ITZY เนี่ยก็ยัง support กันไปมานะคะ ถือว่าเป็นเด็กฝึกหัดนะคะที่ร่วมกันมาแล้วก็มีมิตรภาพที่ดีนะคะ ก็ยังไงนะคะก็อย่าลืมติดตามทั้งวง Kep1er แล้วก็วง ITZY กันด้วยนะคะ หวังว่าพวกเธอเนี่ยนะคะก็คงจะมีมิตรภาพที่น่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยออกมาให้เราได้ติดตามกันนะคะสำหรับใครเนี่ยที่แบบว่าชื่นชอบพวกเธอเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กฝึกหัดนะคะ จากรายการ Stray Kids เนี่ยก็น่าจะแบบว่ามีการพูดถึงกันอยู่นะคะสำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับมิตรภาพนะคะของเด็กฝึกหัดอย่าง JYP Entertainment เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆเนี่ยก็สามารถพูดคุยนะคะ แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ